อ่ะถัดมาก็จะเป็นหัวข้อ limit at infinity นะคะ ก็คือเจ้าตัว limit at infinity เนี่ย มันก็จะให้ horizontal asymptote นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าตัวเส้นกำกับแนวนอนนั่นเอง เราเรียนเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวถัดไปเนี่ย เราจะไปสเก็ตกราฟที่มันยากขึ้นตะกี้เราแบบสเก็ตกราฟเบาๆกันก่อน ก็คือดูแค่อนุพันธ์อันดับหนึ่งอันดับสองก็สามารถสเก็ตกราฟ polynomial ง่ายๆได้นะคะ แต่ถ้าฟังก์ชันเรามันซับซ้อนกว่านั้น ถ้าฟังก์ชันเรามันมีเส้นกำกับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง จะต้องมาพิจารณาเอ่อ limit at infinity นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอ่า limit at infinity เนี่ยจะให้เส้นกำกับแนวนอน แต่ถ้าเป็นเอ่อ infinite limit นะคะ ก็จะให้เป็นเส้นกำกับแนวตั้งเนาะคราวนี้เดี๋ยวมาดูว่า limit at infinity คืออะไรนะคะ อันนี้จริงๆมันก็จะกลับไปที่เรื่องลิมิตธรรมดาเลย แต่ว่าแทนที่เราจะดูว่าเจ้าตัว x ของเราที่เข้าใกล้ค่า a y เกือบๆจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้เราจะเปลี่ยนก็คือดูเสมือนว่าที่ x มีค่าเยอะๆนะคะ หรือว่าอีก way นึงที่จะพูดว่า x มีค่าเยอะๆ ก็คือ way ที่บอกว่า x เนี่ยมันเข้าใกล้ infinity นั่นเอง ก็คือเสมือนว่า x ของเราเนี่ยมันมีค่าเยอะมากๆนะคะ จนเหมือนจะเป็นแบบเกือบๆจะเป็น infinity เลย แต่ infinity ไม่ใช่จำนวนจริงนะ มันแค่สัญลักษณ์ว่าแบบเป็นจำนวนที่แบบเยอะมากๆเฉยๆนะคะ อ่ะเราบอกว่าถ้า f นะคะเป็นฟังก์ชันที่ define บน interval อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แบบมีจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็พุ่งไปสู่ infinity เนี่ย เราจะกล่าวว่าลิมิตของ fx นะคะที่ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยเป็น L นะคะ ถ้าสมมติว่า fx มันจะมีค่าเข้าใกล้ L เมื่อ x เนี่ยมีค่าเยอะมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกราฟแรก กราฟแรก กราฟแรกตรงนี้สังเกตว่า fx คือเส้นสีฟ้านะคะ ที่ x มีค่าเยอะมากๆ ก็คือที่ x พุ่งไปทางขวามือเนี่ย y มันเกือบๆจะเป็น L เห็นไหมก็คือมันจะเลียบเข้าใกล้ L แบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยมีค่าเท่ากับ L นั่นเอง ลิมิตของ fx นะคะที่ x เข้าใกล้ infinity เห็นไหมก็คือแบบดูทางขวาเยอะๆอะที่มีค่าพุ่งไปเยอะๆนะคะ จะเท่ากับ L นะคะ L ก็คือเป็นตัวนี้เนาะ อ่ะคราวนี้กราฟที่สองก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามี fx อ่ะที่ x เข้าใกล้ infinity ก็คือดูที่แบบเลียบไปทางขวาเรื่อยๆนะคะ พุ่งไปทางขวาเรื่อยๆเอ่อค่า y มันเกือบๆจะเป็นค่า L ค่านี้ อย่าลืมว่าค่าลิมิตคือค่าเกือบๆเนาะ ถึงไม่แตะก็เอ่อลิมิตเป็น L ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะ ลิมิตของ fx นะคะ ที่ x พุ่งเข้า infinity นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ L โดยที่ L คือค่านี้นั่นเอง โอเค อ่ะ แล้วก็กราฟสุดท้ายนะคะ คืออาจจะแบบเป็นสลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบว่าเป็นจึ๊ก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 แล้วก็แบบเลียบเข้าหา L นี้ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันที่ x มีค่าเยอะมากๆ สังเกตว่าไอ้เจ้าตัวคลื่นตัวเนี้ยมันก็จะแบบยิ่งเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้ L ไปเรื่อยๆนะคะ แสดงว่าลิมิตของ fx ที่ x พุ่งเข้า infinity เนี่ยมีค่าเท่ากับ L โอเคเนาะ อ่ะคราวนี้เราก็จะเห็นว่าไอ้เส้นสีชมพูตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็น horizontal asymptote ก็คือเส้นกำกับแนวนอนนั่นเอง meaning ของเส้นกำกับก็คือถ้าพูดง่ายๆ มันจะเป็นเอ่อ meaning ของเส้นที่เรียบๆแต่ว่าไม่มีวันแตะนะคะ เดี๋ยวขอแอบข้ามมาดู horizontal asymptote ก่อนนะเอ่อมันจะเป็นกราฟที่แบบเรียบๆแต่ว่าไม่มีวันแตะนะคะ ก็คือเรียบๆกราฟเนี่ยมันจะเรียบเส้นเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ากราฟเนี่ยก็จะไม่แตะเส้นนั้น โอเคเนาะ อ่ะ คราวนี้ทำนองเดียวกันเลย ถ้าสมมติเรามี x ที่มันพุ่งเข้าใกล้ลบ infinity ก็คือเราจะดูทางด้านซ้ายของกราฟนะคะ ว่าทางด้านซ้ายของกราฟเนี่ยมันพุ่งเข้าหาใคร อ่ะ เราจะบอกว่าลิมิตของ fx นะคะที่ x พุ่งเข้าลบ infinity เนี่ยมีค่าเท่ากับ L นะคะ ก็ต่อเมื่อไอ้เจ้าตัว x ที่มันมีค่าน้อยมากๆเนี่ยค่า y มันเกือบๆจะเป็น L นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างตรงนี้เห็นไหม อันนี้คือที่ x มีค่าไปทางซ้ายเยอะๆนะคะ ก็คือพุ่งเข้าลบ infinity กราฟมันเฉียดๆเกือบๆจะเป็น L นะคะ โดยที่ L ก็คือเป็นจำนวนจริงค่านี้ โอเคเนาะหรือว่าจะเป็นกราฟทางขวานะคะ นี่ก็คือมองเสมือนว่าที่ x มีค่าพุ่งเข้าลบ infinity นะคะ ก็คือไปซ้ายสุดเรื่อยๆเนี่ย กราฟมันเรียบๆ L นะคะ เรียบๆ L ตรงนี้อ่ะแสดงว่าเราก็จะบอกว่าลิมิตของ fx นะคะที่ x ไปทางซ้ายคือพุ่งเข้าลบ infinity เนาะ จะมีค่าเท่ากับ L นะคะ แล้วก็ทำนองเดียวกันเลย ไอ้เจ้าตัวเส้นสีชมพูนะคะ y เท่า L ของเราเนี่ย ก็จะกลายเป็น horizontal asymptote นะคะ ก็คือเป็นเส้นกำกับในแนวนอนนั่นเอง เนาะอันนี้เดี๋ยวมาดูสรุป horizontal asymptote นิดหนึ่งนะคะ เราจะบอกว่า y เท่ากับ L y เท่า L จะเป็น horizontal asymptote ก็ต่อเมื่อเอ่อเจ้าตัวลิมิตของมันเนี่ยที่ x พุ่งเข้าบวก infinity หรือว่าที่ x พุ่งเข้าลบ infinity เนี่ยจะต้องมีค่าเท่า L นะคะ จะพุ่งเข้าบวกก็ได้ จะพุ่งเข้าลบก็ได้นะคะ ก็ลิมิตเป็นลิมิตที่เข้าใกล้ลบ infinity หรือว่า infinity มีค่าเป็น L แล้วก็จะบอกว่า y เท่า L เป็น horizontal asymptote ยกตัวอย่างเช่นกราฟสามตัวอย่าง สามจุดหนึ่งเก้า นะคะ สามจุดหนึ่งเก้า ตรงนี้บอกว่าเดี๋ยวแอมมาสเก็ตลิมิตคร่าวๆนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูลบ infinity ก่อนก็ได้ ที่ x เข้าใกล้ลบ infinity ก็คือดูซ้ายเยอะๆใช่ไหม ที่ซ้ายเยอะๆ ลิมิตมันเป็น สอง ใช่ไหมคะ ก็คือค่า y เนี่ยเลียบเข้าไปหา สอง นะคะ แสดงว่าลิมิตของ x ที่พุ่งเข้าใกล้ลบ infinity มีค่าเป็น สอง แสดงว่า y เท่า สอง เนี่ยเป็น horizontal asymptote นะคะ horizontal asymptote นะคะ ก็คือเป็นเส้นกำกับแนวนอนเนาะ อ่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเรามาดู x ที่เข้าใกล้ infinity นะคะ ที่เข้าใกล้ infinity ก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะ ยิ่ง x ไปทางด้านซ้ายสุดซ้ายไปเยอะๆมากเท่าไหร่เนี่ย y ก็จะยิ่งเข้าใกล้ลบหนึ่งเท่านั้นนะคะ แสดงว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งนั่นเอง นะคะ แสดงว่า y เท่าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น horizontal asymptote เหมือนกัน แสดงว่า asymptote ในข้อนี้เนี่ยมีสอง สองเส้นนะคะ ก็คือเป็น y เท่าหนึ่งแล้วก็ y เท่าสอง เนาะ โอเค อ่ะคราวนี้เอ่อ ถัดมานะคะ เดี๋ยว จะ recall นิดนึงนะคะ ตอนที่เราเรียนเรื่องลิมิตเนี่ย มันจะมีลิมิตที่ ค่าของลิมิตเนี่ยพุ่งไปหา infinity หรือว่าค่าของลิมิตเนี่ยพุ่งไปหาลบ infinity เราเรียกว่า infinite limit นะคะ infinite limit เนี่ยจะให้ vertical asymptote นะคะ หรือว่าเป็นเส้นกำกับแนวตั้งเนาะ แล้วก็ limit at infinity จะให้เส้นกำกับแนวนอนนะคะ หรือว่า horizontal asymptote นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูอันนี้โจทย์ให้หา infinite limit แล้วก็ limit at infinity นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุป asymptote กัน อันแรก infinite limit เนาะ infinite limit นะคะ ก็คือเป็นค่าลิมิตที่แบบพุ่งเข้า infinity หรือว่าลบ infinity นะคะ ก็จะมี สอง ตำแหน่งใช่ไหม ก็คือตำแหน่งแรกนะคะ จะเป็นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเคเนาะเพราะที่ตำแหน่งแรกต้องมาพิจารณาลบหนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่สองเดี๋ยวมาพิจารณาสองกัน โอเค อันดับแรกลิมิตของ x ที่เข้าใกล้ลบหนึ่งนะคะของ fx สังเกตว่าไม่ว่าจะลิมิตซ้ายหรือว่าลิมิตขวา มันพุ่งเข้าตี้ทั้งคู่ พุ่งเข้าบวก infinity ทั้งคู่ แสดงว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ลบหนึ่งเนี่ยหาค่าได้นะคะ แล้วก็มีค่าเป็นบวก infinity โอเคเนาะ อ่ะ ลิมิต ของ x เข้าใกล้ สอง ทางด้านลบ นะคะ จะเป็นลบ infinity นะคะ ลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ สอง ทางด้านบวก จะเป็นบวก infinity นะคะ ถึงแม้ว่าลิมิตของ สอง แบบไม่มีประจุมันจะหาค่าไม่ได้ เพราะมันเถียงกันใช่ไหมเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นบวกหรือว่าจะเป็นลบ infinity แต่ว่ามันยังสามารถกลายเป็น vertical asymptote ได้นะคะ ก็คือต่อให้ลิมิตมันจะที่ สอง ไม่มีประจุจะหาค่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ยังเป็น asymptote ได้ แสดงว่าที่ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ x เท่ากับสองคือจะเป็นเส้นตรงแนวตั้งเนาะ ตัวนี้จะเป็นเส้นตรงแนวตั้งเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็น vertical asymptote นั่นเองนะคะ R vertical asymptote asymptote โอเค อ่ะ คราวนี้มาดู infinite อ่าเดี๋ยวนะขอโทษ limit at infinity ใช่ไหมคะ limit at infinity ก็คือไปดู ณตำแหน่งที่ x มีค่าเยอะมากๆ แล้วก็มีค่าน้อยมากๆนะคะ ที่ x เข้าใกล้ infinity x เข้าใกล้ infinity คือไปดูทางด้านขวาใช่ไหมคะ ที่ x เข้าใกล้ infinity ค่า y ค่า y เกือบๆจะเป็น สี่ ใช่ไหมคะ แสดงว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยเป็น สี่ นะคะ แต่ถ้าสมมติเรามาดูลิมิตที่ x เข้าใกล้ลบ infinity นะคะ ลบ infinity ก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะ ด้านนี้ ด้านนี้ก็คือ y เกือบๆจะเป็น สอง ใช่ไหมคะ แสดงว่าลิมิตของ fx ที่ x เข้าใกล้ลบ infinity ก็จะเป็นสอง เนาะ พันข้อสรุปก็คือ y เท่ากับ สอง แล้วก็ y เท่ากับ สี่ นะคะ จะเป็น horizontal asymptote นั่นเอง horizontal นะคะ asymptote อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ example สามจุดสองหนึ่ง นะคะ จากฟังก์ชัน f ตรงนี้นะคะ อ่ะ เอ่อ ให้หาแต่ละอันใช่ไหม อันแรกคือลิมิตที่ x เข้า infinity ก็คือไปดูทางด้านขวาสุดใช่ไหมคะ ขวาสุดตรงนี้น่าจะต้องเป็น ตรงนี้เป็นศูนย์เนาะ ตรงนี้เป็นลบหนึ่งใช่ ตรงนี้เป็นลบสองนะคะ แสดงว่าลิมิตที่ เอ่อ x เข้า infinity ก็คือลบสอง ลิมิตของ x ที่เข้าใกล้ลบ infinity ก็คือไปดูตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สองเนาะ แสดงว่าตรงนี้เป็นสอง ลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้หนึ่งก็คือพุ่งขึ้นไปด้านบนใช่ไหมคะ ก็คือเป็นบวก infinity นะคะ ที่ x เข้าใกล้สามคือจะพุ่งลงล่างใช่ไหมคะ ทั้งคู่เลยทั้งซ้ายทั้งขวา แสดงว่าลิมิตของ f(x) ที่ x เข้าใกล้สามคือเป็นลบ infinity นะคะแสดงว่า equation ของ asymptote ก็จะมีเอ่อ vertical แล้วก็ horizontal ใช่ไหมคะ อันแรกคือ y เท่ากับลบสองเนาะ อันนี้ infinite limit นะคะไม่ขอโทษ limit at infinity นะคะ ก็คือเอ่อ y เท่าลบสองแล้วก็ y เท่าสองเนี่ยทำหน้าที่เป็น horizontal asymptote นะคะ horizontal หรือว่าเป็นเส้นกำกับแนวนอนเนาะ เผื่อน้องคนไหนเรียนภาษาไทย เส้นกำกับแนวนอนนะคะ แล้วก็ที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ x เท่ากับสามนะคะ เป็น vertical asymptote นะคะ หรือว่าเป็นเส้นกำกับแนวตั้งนั่นเอง asymptote อันนี้มาดูจากกราฟนิดนึง ถ้าสมมติพี่สเก็ตเป็นสีเขียวแล้วก็เนาะ y เท่าสองคือเส้นนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหม อันนี้ก็แบบ เอ่อ เจ้าตัวเส้นกราฟเนี่ยมันก็จะเลียบสีเขียวไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจะไม่มีวันตัดเนาะ อันนี้คือ y เท่าสอง y เท่าสองอ่ะแต่ถ้าเป็น y เท่าลบสองคือจะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ y เท่าลบสองอ่ะก็กราฟฝั่งนี้ก็จะเลียบเส้นสีเขียวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าจะไม่มีวันตัด โอเค ถัดมาเป็น vertical asymptote นะคะ vertical asymptote หรือว่าเส้นกำกับแนวตั้งก็จะมีสองที่ใช่ไหมคะ ที่หนึ่งแล้วก็ที่สามเส้นแรกก็จะเป็น x เท่าหนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สองจะเป็น x เท่าสาม ก็จะสังเกตว่ากราฟเนี่ยก็จะเลียบเส้นนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าจะไม่มีวันตัดนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน จะเลียบเส้นนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะไม่มีวันตัดเนาะอันนี้ก็คือเป็น horizontal แล้วก็ vertical asymptote นะคะ เส้นกำกับแนวนอน แล้วก็เส้นกำกับแนวตั้งเนาะ